นั่งตัวตรง
อ่านั่งตัวตรง
โอ้ย
ไม่ว่าอิดว่าอิด
โอเค นั่งตัวตรงแล้วนะ ดูซิใครยังนั่งตัวไม่ตรงอ่ะ วันนี้ดูซิเราจะเรียนในเรื่องอะไร
ยังไม่ทำทำช่างหลัง เดี๋ยวไปก่อน
อ่ะ ก่อนที่จะเรียนรู้ครูอิงมีเพลง สนุกสนุกมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลง ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ
วันนี้เป็นกิจกรรมศิลปะ
เลย
โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส
ใครร้องได้ ใครร้องได้ร้อง
มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ใน ทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล นั่นแหละฝีพระหัตถ์ พระเจ้าทรงสร้างไว้ ให้เราชื่นใจ เมื่อได้ชื่นชม โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ใน ทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล นั่นแหละฝีพระหัตถ์ พระเจ้าทรงสร้างไว้ ให้เราชื่นใจ ยามเมื่อได้ชื่นชม
โอเค จบแล้วอ่ะเด็กๆลองเดาสิคะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรในวันนี้
ทะเล ทะเล ทะเลเรียนเรื่องของทะเล เรียนเรื่องของทะเล
เอ้ยถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
โอ้ วันนี้เราจะเรียนเรื่องที่สามกันแล้วก็คือทะเล ทะเลภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ ใครรู้
ซี ซี
อ่า sea อ่ะมีตัวอะไรบ้าง S
เอ เอ
E
อี เอ
A อ่าอ่านว่า sea sea แปลว่า
ที่
ทะเลนั่นเอง โอ้เด็กห้องนี้เก่งมากเลยอ่ะวันนี้เราจะเรียนเรื่องทะเล ใครเคยไปทะเลบ้าง
หนู
อ่ะยกมือยกมือยกมือขึ้น
หนูค่ะครูอี
ไปมา
hand up
ดีค่ะ
โอเคอ่ะ hand down มือลงมือลงลูก
ดีครับ
อ่ะโอเคครูอิงเห็นแล้วครูอิงเห็นแล้วค่ะอ่ะเด็กๆก็เคยไปทะเลกันมาใช่ไหมคะ ทะเลสวยไหมคะลูก
ให้แม่บอกว่า
ไม่ไป
สวยค่ะ
อ่ะ
เคยไปแต่คน
ทะเลสวยมากเลย
แต่
หมดเนี่ยเรื่อง
โอ้แสดงว่าเคยไปเคยไป
ตั้งแก้มแดง
ไปนอน
หนูเคยไปนะ
อ่ะวันนี้เราจะมาดูทะเลซิว่า ทะเลมันเป็นอย่างไรบ้าง เอ๊ะที่ทะเลเนี่ยมีอะไรบ้างนะอ่ะอินดี้อินดี้ที่ทะเลมีอะไรบ้างครับ
มีหาดทรายมีร่มมีต้นไม้
เออมีหาดทรายมีร่มมีต้นไม้อ่ะไปที่ทะเลมีอะไรบ้างครับไปอ่ะเปิดไมค์ก่อนลูกเปิดไมค์ก่อน
มีกุ้งหอยปูปลา
เออมีกุ้งหอยปูปลามาครบเลย
ปลาโลมาปลาหมึก
อ่ะคอปเตอร์ที่ทะเลมีอะไรบ้างครับคอปเตอร์
มี
ปลา
อะไรนะลูกเอาใหม่คุณยังไม่ได้ยินครับ
ฉลองฉลอง
มีอะไรบ้างครับลูก
ปลามีฮะมีปลาฉลามด้วย
โอ้มีปลา มีหอยเออมีเยอะแยะเลยอ่ะนะโมที่ทะเลมีอะไรบ้างครับ
อย่าอย่าไปเสียงดัง โม คุณครูถาม
เออ
แต่
เต่า
เต่
เอาครับ
เต่าครับ
า อ๋อ มีเต่า โอเค น้องทามที่พบที่ทะเลมีอะไรบ้างครับ
มีปลาฉลาม
อ๋อมีปลาฉลาม
ครับ
Baby shark ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
<laughs> มีปลาฉลามระวังนะจ๊ะเด็กๆจ๋า มีปลาฉลามนะอ่ะเพลินๆที่ทะเลมีอะไรบ้างคะ
ตัวใหญ่
เพลินๆเปิดไมค์ก่อนลูก เปิดไมค์ก่อนค่ะ
ของพี่แฟนไม่นิ่งนะพี่แฟนจะตี
มีปลาดาวมีทะเล
มีมีปลาอะไรนะลูก
ปลาดาว
อ๋อปลาดาว เออ แสดงว่าหนูเคยเห็นใช่ไหม อ่ามีปลาดาวด้วยนะจ๊ะเด็กๆจ๋าอ่ะพี่ภูที่ทะเลมีอะไรบ้างคะ
มีปลาฉลาม
ที่มีแผน
ปลาฉลามอีกแล้วโอ้โหเด็กเห็นแต่ปลาฉลามมันจะมากินเด็กหรือเปล่าเนี่ยพี่ภู
อืมหนูก็ตอบเหมือนน้ำโมนั่นแหละ
โอ้
ครูครับหนูก็ตอบเหมือนน้ำโมนั่นแหละ
มีปลาฉลามเยอะแยะ <laughs> หนูก็ตอบเหมือนน้องโมแสดงว่าไปเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเห็นปลาฉลามเหมือนกันอ่ะพระแพงเห็นอะไรที่ทะเลครับพระแพง
หอยค่ะ
อ่ะหอย เต็มชายหาดเลยใช่ไหมคะ เราเก็บหอยมาได้ไหมคะลูกเราเก็บหอยมาได้ไหม
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
เออไม่ได้เพราะอะไรคะไม่ได้เพราะอะไรพระแพง
หอยมันต้องอยู่ในทะเลค่ะ
อืมหอยอยู่ในทะเลอ่าโอเค
งั้นที่โรงเรียนเนี่ยไม่มีสีม่วงค่ะตรงนี้ก็มันมีเว็บนะ
อ่ะน้ำน่านน้ำน่านค่ะ
แม่จำได้ไหม
หนูเห็นอะไรบ้างที่ทะเล
มีอะไรบ้าง
คือ มันมีแบบว่า
ที่หนูไปเที่ยวมีอะไรลูก
ก็คือ มีปลา
อ่ามีปลา
มีอะไรอีกไหมคะ
อะไรคะ
มีอะไรอีกไหมคะลูก
มีอะไรลูกพูดก่อน
มีหอยปูปลา
เออลืมไม่ใส่ลงไว้ใช่ป่ะอืมไม่หา
อ่ามีหอยปูปลาอ่ะมาครบเลย
แล้วใส่กระพุ้งเปิดข้างนอกข้างในอ่ะ
โอเค อ่ะแอร์พอร์ตนะ
แล้วก็มี ต้นมะพร้าวด้วยค่ะ
มีต้นมะพร้าวด้วยโอเคค่ะอ่ะแอร์พอร์ตนะธิดา
เออเออเดี๋ยวแม่ไปดู นี่ต้นไม้ป้าดีเก็บไว้ให้ป่ะโอเคโอเค
อะไรนะลูก
ปู
ปู ปูตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่ไปเลย
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยเหมือนสีน้ำเราใช่ไหมลูก
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค มายู
ผู้ชม
มายูจ๋า
ค่ะ
อ่าหนูเห็นอะไรที่ทะเลบ้าง เห็นอะไรที่ทะเลบ้างลูก ลูกเคยไปทะเลไหม
อืมโอเค
อะไรนะลูก คุยไม่ได้ยินมายูเลย มายูตอบคุยยังคะลูก
ได้ยินพี่เทียนไหมเนี่ย เออ คิว อาร์โค้ดสวยงาม
มา ค่ะ
เป็นไปซิใช้ได้ไหม
อ่ะเห็นต้นมะพร้าว
ก่อนเนาะ
เห็นอะไรอีก เห็นอะไรอีกไหมลูก
เห็นล่ม
อ๋อ เห็นร่ม โอเค ใครอีกนะอ่ะเฟิร์ส
ไม่ไม่อันนี้รูปของเรามันเล็กอ่ะเราเปิดเต็ม
เห็นอะไร
เฟิร์สเห็นอะไรที่ทะเล
จอดิ
เห็นอะไร เห็นอะไรแมงกะพรุน
เปิดเต็มจอเปิดเต็มจอ
แมงกะพรุน
หมอแมงกะพรุนอันตรายไหมคะแมงกะพรุนเนี่ย
อ้าวมันไม่ได้สแกนจะสแกน
อันตรายไหม
ครับ
อันตรายเด็กๆต้องระวังด้วยนะคะอ่ะเจแปนเจแปนเห็นอะไรที่ทะเล
ปลาโลมา
สแกนไม่ขึ้น
อะไรนะลูกเจแปน
ปลาโลมา
ปลาโลมาอ่ะเป็นเพื่อนกับปลาฉลามแล้วโอเคปลาโลมา
ขยายสแกนที่ขยายหน่อย
อันนพุทธนพุทธเห็นอะไรที่ทะเล
เออ
ปะการังครับ
โอ้ปะการังแสดงว่าได้ดำน้ำแน่นอนเลยใช่ไหมครับ อ่า
ได้ยินเสียง
อาอามิอามิขาเห็นอะไรที่ทะเล
ติดใจว่าติดมา
เห็นหอยแล้วปั้นทรายค่ะ
อ๋อเห็นหอยแล้วก็ได้ปั้นทรายด้วยใช่ไหมคะโอเค
ใช่
อ่ะ มีคนที่ครูอิงไม่ได้เรียกชื่อไหม
อะไรนะ
หมดแล้วอ่ะโอเคเรามาดูเรื่องทะเลกัน โอ้โหสวยงามมากเลยทะเลก็เป็นแหล่งน้ำใหญ่อ่ะน้ำจืดหรือน้ำเค็มคะที่ทะเลเนี่ย ตอบครูได้
น้ำเค็มครับ
เออเป็นน้ำเค็มอืม
น้ำเค็มครับ น้ำเค็มค่ะ
ต้อง
แต่เวลาหนูสาดน้ำทีไรหนูเค็มทุกที
อ่ะ ใช่แล้วค่ะทะเลก็คือน้ำเค็มนะคะเค็มเพราะว่าอะไร
ต้องใช้
เคยกินน้ำเค็มเลยแต่เค็มกว่า
แม่น้ำทุกสายเนี่ยก็จะไหลมารวมกันอยู่ในทะเลหมดเลยนำเอาสารละลายต่างๆเกลือต่างๆนะคะลงไปสะสมในน้ำทะเลตลอดมันก็จึงทำให้เนี่ยทะเลเป็นน้ำเค็มนะคะ อ่ะ ดูทะเลสิสวยไหมคะสวยไหม
สวยครับ
มีโขดหินมีดินทรายอ่าเด็กๆก็เห็นปะการัง อ่าเห็นต้นมะพร้าวเยอะแยะเลย อ่าเด็กๆไปทำอะไรที่ทะเล
ไปทำอะไรบ้างไปทำอะไร
ไปเล่นทรายค่ะแล้วก็ไป้เล่นน้ำน้ำว่ายน้ำค่ะ
อ่าว่ายนำเล่นน้ำ
โอ
น้ำ ไปเล่นแบบว่าทรายนั่นไปเล่นหอย
นี่พอร์ตเหมือนพอร์ตเลยนั่นน่ะใช่พอร์ตเปล่า
น้ำ
อ่ะ
ไปท้า
ไปทะเลแล้ว
ทะเลเหรอ
โอเคค่ะอ่ะ เมื่อไปทะเลแล้วเด็กๆก็บางคนก็ไปถ่ายรูปเล่นน้ำเล่นทรายใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆก็จะเจอพวกปูพวกหอยต่างๆอย่างเงี้ย เด็กๆสามารถเก็บกลับมาที่บ้านได้ไหม ไม่ได้
ไปได้
โอเคถูกต้องไม่ได้เพราะอะไร เพราะอะไรลูก
เราต้องอนุรักษ์ไว้ครับ
โอ้อินดี้เก่งมากเลย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมอ่าเพราะจะต้องอนุรักษ์ไว้ให้เขาอยู่ที่ที่ของเขา ถ้าเด็กๆเก็บมาบ้านเด็กๆก็เอาไปเล่นนู่นเล่นนี่อ่ามันก็ไม่ได้อยู่ในที่ของเขาใช่ไหมลูกเราดังนั้นเด็กๆไม่ควรเก็บเปลือกหอยที่อยู่ตามชายหาดกลับมานะคะ ให้เขาอยู่ที่ทะเลของเขานั่นแหละ อ่าเพื่ออนุรักษ์ไว้ เพื่อให้ดูสวยงาม แล้วเด็กคนไหนตอบครูอิงได้บ้างเมื่อไปทะเลเด็กๆไม่ควรทำสิ่งนี้ ไม่ควรทำอะไร
แกงอร่อย เติมอะไรเลย
ไม่ควรทำอะไรลูก
อะไร
ไม่ทิ้งขยะครับ
ใครใครตอบ
ไม่ควรเล่นน้ำเอง ไม่ทิ้งขยะครับ
มัน
ถ้าไม่ทิ้งขยะ
จะจมน้ำ ไม่ทิ้งขยะครับ
ไม่ควรเล่นน้ำ เองตามลำพัง ไม่ทิ้งขยะเด็ดขาด
ก็ดู ผมกับ
โอ้เด็กห้องนี้เก่งมากเลย
ไม่งั้น ผมจะติด วันเหม็นเหม็นน้ำเลย
อ่า
ผู้ใหญ่
ไม่งั้นก็พูดติดอยู่ในขวดน้ำ
เด็กๆไม่ควรจะ ทิ้งขยะเห็นไหม
ออกไม่ได้
ถ้าเด็กๆไม่ทิ้งขยะ ทะเลเป็นยังไงคะ
ก็ยังสวยอยู่
สะอาด
อ่าสวยงามมาก
สะอาดสะอาด
สะอาดด้วยอาแต่ถ้าเด็กๆทิ้งขยะลงไป
สวย
ขยะไปอยู่ในน้ำจะเกิดอะไรขึ้น
ปลาก็ไม่สวย
หาดทรายก็ไม่สวยหนึ่งและ
ปลาตาย
แล้วก็แบบ
สองอะไร
ทะเลกิน
นี่ตอบดิ
ปลา
บางตัวก็จะ
ปลากินขยะ
ตัวเล็กแล้วก็ตัว
เอ
ติดขยะปลา
อ
เรียนถึงดัง
ก็จะตายครับ
ใช่ค่ะ พวกสัตว์ทะเลปลาที่อยู่ในท้องทะเล เกิดกินขยะลงไป เออทำให้สัตว์ตายได้ แล้วก็อาจจะทำให้น้ำทะเลเน่าเสียได้ ถ้าเด็กๆทิ้งขยะ
หนูก็ฟังคุณครูสิคะ
เยลาด
โอเค เด็กๆเข้าใจทะเลแล้ว ดังนั้นเด็กๆต้องช่วยกันทำอะไร
ความสะอาด
นะทำความสะอาดเก็บขยะ
ทะเล ทะเล
รักษาความ
ทุกครั้งนะคะ
รักษาความสะอาดครับ
เปิดไมค์
อาดและหนูไม่ควรที่จะทิ้ง
ต้องรักษาความ
ขยะ
อื
รักษาทะเลด้วยบางทีปลาอาจจะติดหรือติด
ม อื
หรือว่าเข้าไป
ม
แล้วก็มีคน
โอ้ชื่นใจมากอ่ะครูอิงเชื่อว่าเด็กๆในห้องนี้ถ้าไปเที่ยวทะเลแล้ว เด็กๆทุกคนจะช่วยกันอนุรักษ์ทะเลไม่ทิ้งขยะช่วยกันเก็บขยะไปทิ้งให้ถูกที่ทะเลก็จะ
เงียบไปเลย ตามผิด ไม่ผิด
สวยงามไว้ให้เด็กๆได้ถ่ายรูปได้เล่นน้ำที่สะอาดด้วย
ทะเลไม่มี อะไรผิดเนี่ย
เปิดเลย
อ่ะโอเค
อันเนี้ยเออ
มาทำหน้าที่ของเรากันวันนี้
เงียบไปเลย
เออพี่ปิดไมค์มันเสียงดังเดี๋ยวถ้า
อันนี้อันนี้ก่อนเลยครับ
อ่ะ
ง่ายที่สุด
ไหนเอ่ยอ่ะหน้ามะพร้าว หน้ามะพร้าวนะลูกนะ
นี้ก็เนี่ย
เนี่ย
ให้พี่ลองลิงก์ไหม
มองนี้ลูก ตัวอะไรเนี่ย
พี่ลอง
ตาม
ให้พี่ลองลิงก์ไหม ได้ได้ได้
ไม่นะ
บอกหน้ามะพร้าว
หน้ามะพร้าวทำ
ค่ะมะพร้าวมะพร้าว
ย่า
เวลาถึงว่าลิงก์บางลิงก์นะมัน
แต่ไปประโยคคุณครูได้ยิน
ทำเลย ทำเลยลูกมัวทำเลย
เร็วเร็ว เร็ว
มัวทำเลย
ตั้งทำเลยลูก
มันเป็น
สลักไป
เขาใส่ในช่องนี้นะลูกนะ ช่องนี้
ใช่
อ่าเด็กๆจ๋า
และใส่
เด็กๆอย่าเพิ่งเขียนนะคะ
ตอนเราด้วย
เดี๋ยวเพิ่งเขียนครับตอบก่อน
ฟังครูอิงก่อนนะลูกนะ
ตอบก่อนลูก ซึ่งว่าน้องอีเมลเนี่ยต้องเป็น Gmail อย่างเดียวเหรอเมลอย่างอื่นไม่ได้
อ่าฟังครูอิงก่อนนะคะ อ่ะเด็กๆช่วยทบทวนสระกับครูอิงได้ไหมคะ
แต่ว่า แต่ว่าเราต้องลงทะเบียน
ได้แล้วนะ
ต้องดูนี่
ได้ครับ
ตัวแรกที่ครูอิงวงกลมเห็นไหมสระอะไรคะ
โมต้องดู โมต้องนั่งลูกแล้วก็ดูสระ
ลูก
อีแล้วก็ต่อไปเป็นละ
สระอีอ่ะตัวต่อไป
อืมดูนี่
สระอะไรคะ
สระสระอู
ต่อ
สระอูครับ
อ่า
เก่งมากเลยอ่ะตัวต่อไป
อ่ะ อืม
สระ
อะไร
อาสระอี
สระอะไรลูก
สระอีสระ
เฮ้ย
อูสระ
สระอูอ่ะตัวต่อไป
หนู
สระอะไรคะ
สระอู
อูอูอู
อู
สระ
สระอี
อะไรคะ
ตัวต่อ
อา
อะไร
ดังๆแล้วก็
อ่ะสระอา
ต่ออ่านแล้วก็
ตัวต่อไป
แล้วเราเขาวงอันไหนแล้วเขาวงอันไหน
สระ
ไปคะเนี่ย
อะ
อืมนี่
โอ้ อ่ะตัวข้างล่างตัวข้างล่างสระอะไรคะ
ล่างข้างล่างข้างล่าง
สระอื
ทั้งหมดนะ
อ
อือสระอือ
อ่ะตัวสุดท้ายสระอะไรลูก
นี่จะอะไรอะไรลูก
โอ้
อือ
สระอืออ่ะวันนี้เด็กๆจะเรียนพยัญชนะตัวอะไรคะพยัญชนะไทยตัวอะไรเนี่ย
อือ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
คุณครูเขา
ทอผู้เฒ่า
บอลเท่าค่ะ
อ่ะดูวิธีการเขียนนะคะ
เขา
ดูวิธีการเขียนนะ อ่ะทอผู้เฒ่
โอ
คุณครูวงแล้วคุณครูวงแล้วลูกดี
า
อ้าวอ้าวเนี่ย
แล้วคน ทำไมก็ตาม
ตามดูตามคุณครูดู
เขียน พอให้เขียนก็ไม่เขียน
เขียนให้เต็มบรรทัดเลยนะคะทอ
เต็มมาเลยแล้วเนี่ย
อี
ยากขึ้น
อ่านะ
เขียนแล้วยากยากขึ้น
โตโตโต
ให้เต็มบรรทัดค่ะคุณครูบอก
เห็นไหมให้เต็มบรรทัดเลยตัวทอผู้เฒ่าให้เต็มบรรทัดเลยนะคะ
อืมตามไป
ออี
ดูคุณครูเขียน
จิ
ทอ
ม้วน
เหลืองเหลืองเลยยาก
อุ
เออต้องตัด
ลูก
ง่าย
สระ
เขียนพอตอนเท่าเขียน
มากเลย
สระอุ
คือสระ
อ่า
ลา
ไปลูก
ยังไงข้างบนใส่ข้างบน
อ่ะลงมือทำสิคะเด็กๆลงมือทำได้เลยค่ะ
ตัวใหญ่ๆให้มันเท่า
ได้ไหมอ่ะดูตามคุณอิงนะ
อ่ะเด็กๆดูภาพการตกปลาที่น้ำตกแล้วเขียนเลขหนึ่งถึงห้าเรียงลำดับการตกปลาในผังนะคะอ่ะดูตัวเลขเลขหนึ่งเลขหนึ่งเขาทำอะไรคะ
ใส่ถังครับ
เออเอาปลาใส่ถังเรียบร้อยแล้วเขาตกปลาได้เรียบร้อยแล้วอ่ะภาพที่สอง
เอาไปใส่
อ่า
จับจับเป็ด
ข้อสองเขาทำอะไรลูก
อ่ะแกะปลาออกจากเบ็ดใช่ไหมคะแกะปลาออก
ปลาใส่
อ่าภาพที่สามทำอะไรคะภาพที่สาม
ข้อที่สามทำอะไร
ตกปลาตกปลา
ได้ปลา
อ่า
กำลังจะตกกับถังนี้ถังนี้แล้วกับปลา
ได้ปลา เบ็ดอาตกปลาได้อ่ะภาพที่สี่
ทะเลตกตกปลาครับ
อ่าเพิ่งแต่ตกปลาปลายังไม่ติดเบ็ดอ่ะภาพที่ห้าเขาทำอะไร
ใส่เหยื่อ
ใส่เหยื่อตกปลาอ่ะมาดูช่องที่หนึ่งช่องที่หนึ่งเขาใส่เหยื่อตกปลาหมายเลขอะไรคะ
เลขห้าครับ
หมายเลขอะไร
ห้า
ใส่ไปเลย
ห้าลงไป
เลขห้าเลขห้า
เออใส่ตรงนี้
อ่ะช่องที่สองเอาเบ็ดที่ใส่เหยื่อแล้วหย่อนลงไปหมายเลขไหนคะ
เออใหญ่
เลข
เลขสี่ครับกำลังตก
กำลังตกปลา
ถูกต้อง
ปลานั่งอยู่
ปลาเออ
อ่ะช่องต่อไปตกปลาได้ หมายเลขอะไรคะตกปลาได้
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสาม
ได้นะเรื่องนี้เมื่อกี้
ความจริงแล้วมันเป็นภาพยนตร์ค่ะ
หมายเลขสาม
โมไม่นั่งให้ดีแล้วลูก
อ่ะจับปลา
ปลาได้ไหม
แกะปลาออกจากเบ็ดแล้วแกะปลาออกจากเบ็ดแล้วหมายเลข
ปลาได้
สองอ่ะสุดท้ายนำปลาใส่ถังแล้วก็กลับบ้านหมายเลขอะไรลูกหมายเลขหนึ่ง
กลับบ้าน
เลขหนึ่ง
หนึ่งห้าสี่สามสองหนึ่ง
ย้อนกลับไปที่วิธีการทำปาก
โอเคอ่ะใครเสร็จแล้วอ่ะมาหน้าต่อไป
สามสองหนึ่ง
อ่ะหน้าปลา
โมมาหน้านี้แล้วลูก
ถามทีละคนนะ
หน้านี้คืออะไรอ่ะต้องดู
เอ๊ะนี่ยังไม่ทำหรอกทำ
ง่ายนะเนี่ยนี่
อ่าดีมาดูดิเขาบอกว่า
อ่ะ
เด็กๆช่วยโตมองหาภาพสัตว์ทะเล
ช่วยพี่โต มองหาภาพสัตว์ทะเลที่ซ่อนอยู่ในภาพข้างบน
แล้วนำอักษร
อักษรภาษาอังกฤษตัว A ถึงตัว E มาเขียนลงในช่องวง
ช่องวงกลม
กับภาพที่ถูกต้อง
ดูที่ทำถูกไหม
A A เด็กๆคิดว่าภาพอะไร
ตัวอะไรตัวอะไรครับ
ภาพอะไรคะ
เต่า
ตัวตัว
เอาอยู่ไหน
เขียน
เอาอยู่ข้างล่างเขียน A ลงไป
เร็ว
ได้แล้วโรงเรียนครูก็สอนเนี้ยครูสอนอย่างนี้ไหม
อ่ะ B
ต้องคอยฟัง
ไป
สีอะไรลูกปลาสีอะไร
ตัว B ปลาสีอะไรครับ
สีอะไรคะ
ต้องเขียนตรงไหนต้องเขียนตรงไหนตัว B
ปลาสีชมพู
อ่ะเขียนเลย
ตัว
ก่อนนะโค้งวงทางนี้ที่ดูแบบที่เนี่ย
อ่ะต่อไปตัว C
วงกลมตรงนี้
ตัว C ปลาสี
ฟ้า ฉลาม
ต่อไป
ฉลาม
ไม่เห็น
ปลาอะไร
ไม่รู้ว่าน้ำนั่นอยาก
ตัวซี
ตัวนี้ตัว
ตัวดี
ตัวยังไม่ได้
ตัวดี
ขอทำไมไม่มี
ปลาอะไร
ปลา
ดี
ปลาสีอะไรคะ
เออตัวดีตัวดี
ครูจะถามเลยเดี๋ยว
ตัวดี
อ่าตัวดี
ก็อันนี้อะไรครับ
หันหน้าไปที่
ตัวดีสีม่วง
ดีคืออะไรคะ
เลย
ถ้าหนูบอกตัว
ตัวดีคือ
หนูต้องหันหน้า
หอย
ย้ายเขา
ดี
เราไข่เขา
แก้วที่ทำไว้ถูกไหม
นี่ไง
ยังลบเราก็มีช่องใหญ่ๆนี่
แก้วรักโลกแก้วรักโลก
มัน
ดีไหม
ดีได้แล้ว
แก้วรักโลก
มาข้างนี้ครับทีอ่ะ
เดี๋ยวเป็นมาก
ต้นหัวเป็นอะไร
แก้วแล้วเรา
เขาเห็นหมด
อ่ะโอเคเสร็จแล้ว
ไปแล้วค่ะ
โอเคเสร็จแล้ว
ก็เจ็บไปสองหน้าก็เจ็บจะไม่เจ็บ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เราเอาเป็นช่วง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะอ่ะเสร็จแล้ว
อยู่ตรงหน้าอยู่ตรงหน้าคุณครูแล้วบอกคุณครูว่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
นะครับของนั่งเลยครับ
คุณครูน้องโมเสร็จแล้วครับ
คุณครูครับน้ำโมเสร็จแล้วครับยิงครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับสองหน้าเลยครับใช่สามหน้าครับเสร็จแล้วเหนียวหนึ่งเออ
โอเคครับ
ป๊าป๊าแล้วจะเอาทำเดือทำไมเนี่ยไม่ได้
ว่ามีระบายสี
มันเหมือนไอแบบในแบบ
อันสอง
ว่ามันมีจริงอ่ะ
อ่ะเด็กๆทุกคนเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวคาบต่อไปเราจะทำอะไรกันคะ
นี่อันนี้
ตัดแปะ
ระบายสี
อ่าเดี๋ยวเราคาบต่อไป
ใช้ฟรีนะใช่ไหมใช่ไหมมือ
แม่ตัด เตรียมไว้แล้ว
อ่ะเด็กๆฟังครูอิงก่อนนะคะคาบที่สองเราจะทำกิจกรรมศิลปะกันโดยการดีดสีอ่ะให้เด็กๆเตรียมสีฟังนะคะเตรียมสีเขียวกับสีน้ำตาลบีบรอครูอิงไว้เลยนะคะแล้วก็แปรงสีฟันหนึ่งด้ามกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นแล้วก็กรรไกรแล้วก็กาวรับทราบไหมคะ อ่ารับทราบไหมลูก
รับทราบ
อ่ะโอเค โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวครูอิงจะปล่อยให้เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์ได้เลยนะคะเดี๋ยวสิบโมงครึ่งเจอกันอ่ะขอบคุณค่ะก่อน
สิบโมงครึ่งเจอกันนะลูก
คุณครับคุณรักษา ขอบคุณครับคุณครู
โอเคไปเตรียมอุปกรณ์ได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราคนเก่ง